ระราหุลเนี่ยเป็นลูกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ องค์ปัจจุบันนะครับราหุลเนี่ยแปลว่าบ่วงนะครับ ก็คือ ชื่อท่านเนี่ยมาจากตอนที่พระพุทธเจ้าเนี่ยนะครับพระโพธิสัตว์ของเราเนี่ย จะออกผนวดนะครับ แล้วท่านก็เปล่งอุทานคำว่าราหุลออกมานะครับ คนที่ได้ยินเนี่ยก็เลยเอาไปบอก พระนางพิมพาเนาะว่าให้ตั้งชื่อว่าราหุลนะครับ ก็เลยกลายเป็นชื่อของท่านนะครับ ก็คือพระราหุลนั่นเองนะครับ จริงๆในอดีตชาติเนี่ย พระราหุลเนี่ยตอนที่ท่านตั้งความปรารถนาเนี่ยนะครับ ท่านก็ตั้งความปรารถนาอยากจะเป็นลูกชายนะครับของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองนะครับ เรื่องราวเนี่ยก็มีดังนี้นะฮะ มีพระชาติหนึ่งเนี่ยครับก็คือครับแล้วก็มีเพื่อนเหมือนกันเนาะนะฮะก็ไปมาหาสู่นะครับ ดูแลปฏิบัติฤาษีคนนี้อยู่เป็นประจำนะครับฤาษีคนนี้ก็บอกว่าเอ้ยเราเนี่ยมีญาณอภิญญานะ เราไปเห็น โหเมืองแก้วเมืองสวรรค์มีเพชรพลอย มากมายนินจินดาเพียบเลย นะฮะ ก็เธอก็ทำบุญแล้วเนี่ย เนาะเธอก็อธิษฐานสินะตั้งเจตนา อธิษฐานสิ ไปเกิดเป็นพญานาค นะดีกว่าโหมันมีแบบแก้วแหวนเงินทองมีอยากจะแปลงร่างเป็นอะไรก็ได้เนาะโหนี่เราไปเจอแบบว่า นาคใหญ่ที่อยู่ในเมืองบาดาลนะโหเขามีราศีมีอะไรอย่างงี้มากเลยแล้วก็แปลงร่างเป็นอะไรก็ได้นู่นนั่นนี่ต่างๆนะพระราหุลฟังก็พระราหุลก็แบบอินมากเลยนะครับในชาตินั้นนะ เป็นมานพเนี่ย ก็ อินมาก ก็ตั้งความปรารถนาตั้งอธิษฐานไว้ ก็ สมปรารถนา ส่วนเพื่อนเนี่ยนะครับอีกคนนึงเนี่ยที่เป็นเพื่อนรักกันเนี่ยนะครับคู่กันก็ไปเจอฤาษีอีกคนนึงก็ คนเนี้ยไปเที่ยว เมืองสวรรค์นะไปเที่ยวสวรรค์ก็ไปเห็นว่าสวรรค์เนี่ยโอ้โหมันมีความวิจิตรวิสดารมากๆเลย เธอเนี่ยตั้งความปรารถนาไปเป็นเทวดาดีกว่าเทพบุตรดีกว่า นะเห็นไหมได้อาจารย์สองคน นะ บอกไม่เหมือนกัน คุณภาพชีวิตไม่เหมือนกันเลย <laughs> ก็เพื่อนก็ได้ความสมปรารถนาก็ไปเกิดเป็นถ้าจำไม่ผิดนะครับน่าจะเกิดไปเป็นพระอินทร์นะครับถ้าไปเกิดเป็นพระอินทร์หรือเป็นเทวดามียศใหญ่อะนะฮะ หลังจากนั้นปุ๊บพระราหุลก็พอไปจุติปุ๊บ แรกๆก็มีความโห อิ่มเอมพอใจนู่นนั่นนี่ต่างๆรู้สึกแบบ ไอ้นี่แหละ สักพักหนึ่งนะครับคือนาคเนี่ย เวลาที่เราจะ มีสติเนี่ยเราอยากเป็นอะไรก็แปลงร่างได้หมด นะฮะแล้วก็มีเพชรดินจินดาอย่างที่ฤาษีพูดเลยนะครับแต่นาคเนี่ยก็จะมีอย่างเช่น เวลาขาดสตินะเวลานอนก็จะกลายเป็นนาค นะสองเวลาสมสู่นะหรือว่า มีเซ็กเนี่ย ก็จะกลายเป็นนาคนะฮะตามคัมภีร์ว่าไว้อย่างนั้นเลยนะฮะเวลาตายก็จะกลายเป็นคืนสู่ร่างเดิมก็คือนาค นะฮะ เวลาอย่างเช่นอะไรฮะ อะไรก็ตามที่ขาดสติเหมือนสมัยพุทธกาลมีคนมีนาคไปบวชเนี่ย แล้วก็เผลอหลับไปนะ <laughs> ก็กลายเป็นนาคตัวเบ้อเร่อเทอเลยอะไรเงี้ยนะครับคือขาดสติเมื่อไหร่ปุ๊บก็กลายเป็นนาคทันทีนะครับจุติก็กลายเป็นนาค นะฮะ ทีนี้พระราหุลก็เลยบอกเอาแล้ว เรา พลาดแล้วเราเชื่ออาจารย์ผิดคนแล้ว <laughs> นะครับไม่น่าเชื่ออาจารย์คนนี้เลย ปรารถนามาเป็นนาคนะครับแล้วนาคเนี่ยอายุอย่างยาวนานมากๆนะครับก็มีสมัยหนึ่งนะครับก็คือนาคเนี่ยอายุยาวนานมากนะครับก็ ท่านก็ทันพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งนะครับพระพุทธเจ้าเนี่ยพอท่านตรัสรู้ปุ๊บเนี่ยใช่ไหม ท่านก็เหมือนกับประกาศศาสนาท่านก็มีลูกชายเหมือนกันนะครับคือในคติพุทธเนี่ยพระพุทธเจ้าเนี่ยยังไงก็ต้องมีลูกหนึ่งองค์นะครับเป็นผู้ชายเป็นพุทธบุตรนะครับ เป็นเหมือนแบบ pattern เลยเป็นเหมือน pattern เลยมีพระชายามีพ่อมีลูกอะไรเงี้ยมีแม่แล้วก็ต้องออกบวชอะไรเงี้ยระยะเวลากี่วันกี่วันอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปเป็นเหมือนเป็น pattern เลยนะครับเป็นลักษณะแบบนี้เลยมีข้าทาสบริวารมีอัครสาวกซ้ายขวาอย่างเงี้ยอันนี้ก็เหมือนกันนะครับทีนี้ก็มันมีช่วงหนึ่งนะครับก็มีช่วงที่ เหมือนกับเป็นการประชุม แบบสวรรค์เนี่ยจะมีการเหมือนกับประชุมครั้งใหญ่ นะก็แบบพญานาคก็เป็นเทพเนาะเป็นเทพสวรรค์ชั้นจาตูมนี่แหละครับ ท่านก็เป็นเทพที่แบบมียศมีอำนาจมีอะไรเงี้ยท่านก็ไปเจอเพื่อน เพื่อนเก่าเอ้าจำได้เอ้าเพื่อนมาเกิดเป็นเทวดาเหรอเนี่ยโอ้โห ทำไมแบบทิพย์วิมานมันสมบัติจังเลยเพื่อนก็ขี้โม้เพื่อนก็โม้ให้ฟังว่าเราเนี่ยมีแบบข้าทาสบริวารเยอะนะมีนางสนมสวยๆเพียบเลยนะเทวดานู่นนั่นนี่ขี้โม้อ่ะอาหารการกินเป็นทิพย์นู่นนั่นนี่อะไรต่างคือจริงๆมันไม่ต่างกันหรอกแต่ว่าสภาพร่างกายเนี่ย คือแบบหน้ามันเป็นกึ่งเทพกึ่งเดรัจฉานอย่างนี้ก่อนมันไม่สามารถบรรลุธรรมได้ พระราหุลก็แบบเอาแล้วกูพลาดแล้ว เอางี้สิเพื่อนก็บอกเอางี้สิเนี่ยตอนนี้มีพระพุทธเจ้าอ่ะมาบังเกิดอยู่ในโลกของเรา นะฮะ ไปทำบุญกับท่านสัก7วันแล้วอธิษฐานมาเกิดกับเรา ท่านก็บอกงี้ นะเพื่อนก็หวังดี พระราหุลก็ฟังแล้วแบบเออว่ะ ไปดีกว่า นะฮะ ท่านก็นิมนต์นะนิมนต์พระพุทธเจ้ากับ พระเนี่ยนิมนต์มาประมาณสัก น่าจะจำไม่ผิดนะประมาณ9รูปนะครับ ก็มา แล้วก็มีเณรมาด้วยองค์หนึ่งก็คือ มีลูกของพระพุทธเจ้ามาด้วยนะฮะตอนนั้นก็ตรัสรู้แล้ว ก็นิมนต์ลงมาเมืองนาคเลยนะครับก็คือลงมาแบบข้างล่างเลยนะครับพระพุทธเจ้าท่านก็ คืออัครสาวกแต่ละองค์ก็คือแบบมีญาณอะนึกออกไหมฮะมีญาณ ทีนี้ตอนท่านทำบุญเนี่ยท่านก็ทำบุญไป7วันตักบาตรไปตักบาตรไปแต่ละวันเนี่ยก็มองหน้าเณรน้อย เอ๊ะมองหน้าเณรคนนี้กับมองหน้าพระพุทธเจ้าทำไมหน้าตามันเหมือนกันจังเลยวะแต่ก็ไม่กล้าถาม มองซ้ายมองขวาเหมือนกันพอทำบุญ7วันครบ7วันปั๊บนะครับก็เลยอยากจะถาม พระองค์ครับ เนี่ย เด็กคนเนี้ยที่เป็นสามเณรเนี่ยทำไมหน้าเหมือนพระองค์จังเลยครับอะไรอย่างเงี้ย พระองค์ก็เลยบอกว่าพระพุทธเจ้าก็เลยองค์นั้นก็เลยบอกว่าเนี่ย เป็นลูกชายของเรา ก็เลยหน้าตาเหมือนเรา แบบมีความแบบ น่ารักอ่ะมีความน่ารัก ท่านก็เลยบอกว่า ชอบ มีความชอบก็เลยปรารถนาตั้งจิตอธิษฐานตรงนั้นต่อหน้าพระพุทธเจ้าเลยว่าข้าพระพุทธองค์เนี่ยอยากเกิดเป็นลูกของพระพุทธเจ้าในอนาคต ขอให้บุญกุศลนี้ที่ข้าพเจ้าได้ทำมา7วันเนี่ย ขอด้วยอานิสงส์ผลบุญเนี่ยขอให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยเนี่ยให้ข้าพุทธองค์เนี่ย ได้เกิดเป็นพุทธบุตรของพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งในอนาคตด้วยเถิด พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านก็เหมือนเล็งเห็นด้วยญาณนะครับท่านก็เห็นแล้วว่าที่สร้างบารมีมาเนี่ย มันมีโอกาสได้นะเพราะก่อนหน้านี้ก็คือแบบมีการบำเพ็ญเพียรมาก่อนหน้านี้แล้ว พระองค์ก็เลยทำนาย ว่าเนี่ย เธอเนี่ย จะได้เกิดเป็นลูกชายของพระสมณโคดมบอกชื่อด้วยนะครับพระพุทธเจ้าที่ชื่อว่าพระสมณโคดม ชื่อว่าเจ้าชายสิทธัตถะ ชื่อพระนามเธอเนี่ยจะชื่อว่า พระราหุลนั่นเป็นการทำนายครั้งแรกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็คือเหมือนทำนายไว้ก่อนเลยว่าเธอจะได้ตรงนี้นะครับคืออย่างนี้ ญาณพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นญาณสัพพัญญูนะครับองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยเป็นญาณสัพพัญญูจะมีแค่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้นท่านจะเห็นอนาคตแบบไม่ผิดพลาดเลย นะครับเห็นล่วงหน้าเลยว่าจะได้เกิด ในช่วงเวลานี้อายุเท่านี้จะตรัสรู้เท่านี้จะชื่อนี้พระนามนี้จะไม่ผิดไม่คลาดเคลื่อนเลยเหมือนพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยก็ทำนายพระศรีอริยเมตไตรไว้ข้างหน้าเนี่ยก็ทำนายไว้เรียบร้อยมีพุทธบุตรเรียบร้อยมีพระชายาเรียบร้อยมีพ่อมีแม่ชื่อนี้มี ศักดาเท่านี้เท่านี้ไปเกิดในภพอะไรอายุเท่าไหร่ออกบวชกี่วันอะไรเงี้ย ก็เหมือนกับทำนายล่วงหน้าไว้นะครับพระราหุลเนี่ยก็เช่นกัน พระราหุลท่านก็เหมือนกับ พอไอ้นี่เสร็จปุ๊บก็มีความปลื้มปิติใจนะพระพุทธเจ้าก็กลับไป ก็ไปเจองานรวมไอ้นี่อีกนะฮะรวมรุ่นอีก <laughs> มีการรวมรุ่น <laughs> พอมีการรวมรุ่นปุ๊บ ก็ไปเจอเพื่อน ก็เลยบอกเป็นไงเป็นไง เป็นไงเพื่อน ทำบุญกับพระเจ้าแล้วเป็นไงดีไหมอะไรอย่างงี้ก็เล่าให้ฟังเราก็ อยากปรารถนามาเกิดกับเธอนะ แต่เราอยากปรารถนาแบบใหญ่กว่านั้นหน่อย เราไม่อยากเป็นเทวดาเพราะเทวดาเนี่ยมันเวียนว่ายตายเกิดเยอะมันไม่ต่างกับเราเท่าไหร่หรอก เราเนี่ยปรารถนาอยากเป็น ลูกชายของพระพุทธเจ้าในอนาคตเลยนี่เกทับเกทับ <laughs> เกทับเลยนะครับทีนี้พระราหุลเนี่ยตอนที่เป็นนาคเนี่ย ก็แบบชวนเพื่อนบอกว่าเอางี้สิเธอก็ไปชวนพระพุทธเจ้าไปนิมนต์พระพุทธเจ้าแล้วอธิษฐานว่าอยากมาเป็น อัครสาวกหรือว่ามาเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะสาวกของพระพุทธเจ้าสิอะไรอย่างนี้นะครับผมจำไม่ได้ว่าเพื่อนของพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านอธิษฐานมาเป็นอะไรท่านก็นิมนต์พระมาจริงๆนะครับนิมนต์พระมาทำบุญเสร็จปั๊บนะครับก็ปรารถนามาเป็นพระสาวกนี่แหละของพระพุทธเจ้าของเรานะเนี่ยเห็นไหมคือตัวอย่างนี้จะเป็นตัวอย่างของใช้คำนี้ว่าการทำบุญและอธิษฐานบารมีนะมีอยู่จริงๆนะครับ มันไม่ได้แปลว่าคือการขอยุคนี้มันจะเป็นการขอเนี่ยขอให้ข้าพเจ้าได้เกิดเป็นอันนู้นอันนี้ขอให้ข้าพเจ้าถูกหวย <laughs> ขอให้ข้าพเจ้าแบบรูปสวยหน้าตาดีหล่อเหลาอะไรเงี้ย คือการขออ่ะมันไม่ได้นะครับขอเนี่ยมันแปลว่าเราไม่ได้ทำเหตุ แต่สังเกตไหมอันนี้บอกเคล็ดลับวิธีการทำบุญนิดนึง วิธีการทำบุญเนี่ยครูบาอาจารย์สอนนะฮะว่า จริงๆเนี่ยเราตั้งความปรารถนาเจตนาเนี่ยได้หมดเลยตามที่เราได้ปรารถนาเลยฮะ แต่เราต้องทำเหตุก่อนคีย์อย่างนี้คีย์ก็คือเราต้องทำเหตุ เหตุคืออะไรครับเราต้องทำบุญก่อน โอเคปะทำบุญก่อนทำบุญกับอะไรกับเนื้อนาบุญสมมติว่าเราอย่างสมมติว่า เราเนี่ย ถวายพระไตรนะครับสมมติว่าเราถวายพระไตรถวายพระไตรไปปั๊บนะฮะเราก็อธิษฐานสมมตินะเราอธิษฐานว่าขอให้พระไตรเนี่ยขอให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยเนี่ย เวลาเราบรรลุธรรมเนี่ยให้เราได้จีวรนุ่งห่มเลยโดยฉับพลันแถวๆเนี้ย นะฮะก็มี พระในสมัยพุทธกาลเนี่ยหลายรูปนะครับหลายรูปเลยนะครับ ที่ท่านไม่ได้หาจีวรเองนะ ฮะ ท่านก็เหมือนกับอย่างพระมหากัสสปะอะไรเงี้ยนะฮะหรือว่า พระอะไรนะ ที่ท่านได้จีวรเสกเองเลยอะฮะ พอฟังบรรลุธรรมปุ๊บพระพุทธเจ้าบอกว่าเธอจงเป็นภิกษุมาเถิด คือพระไตรนี่มาเองเลย นะฮะ จีวรนี่มาเองเลย เหมือนเสกมาเลยฟึ่มมาเลย นะฮะแต่พระบางรูป ไม่ได้ทำเหตุมา ไม่เคยถวายจีวรมาเลย <laughs> ไม่เคยถวายจีวรมาเลย นะฮะ ก็ไม่มีเหตุก็ต้องไปหาผ้าแบบผ้าศพผ้าห่อศพมาย้อม เองนะฮะก็เป็นลักษณะฟิลนั้นมันก็เป็นด้วยอานิสงส์แผนบุญนั้นนะครับอย่าง อหิงสกะนะครับอหิงสกะเนี่ย ในอดีตเนี่ยท่านก็เคยช่วยพระปัจเจกพุทธเจ้านะครับให้หาย ตากฝนนะครับแล้วก็หนาวมากท่านก็ทำโลงไฟมาก่อไฟนู่นนี่ท่านก็เหมือนกับเนี่ยทำให้ร่างกายพระภิกษุนะครับอบอุ่นนู่นนั่นนี่อะไรต่างๆนะครับท่านก็ตั้งเจตนานะว่าเวลาท่านไปเกิดเนี่ยก็ขอให้มีร่างกายกำยำแล้วก็ขอให้แบบ เรียกว่าแข็งแรงนู่นนั่นนี่อะไรต่างๆนะฮะพอท่านไปเกิดในสมัยเป็น อหิงสกะเนี่ยนะครับก็คือเป็นโจรที่แบบฆ่าคนนู่นนั่นนี่ต่างๆ999ศพเนี่ย นะฮะอหิงสกะก็คือแบบมีเรี่ยวแรงมหาศาลนะสู้ใคร ก็ชนะหมด นะไม่ชนะคนเดียวคือพระพุทธเจ้า นะฮะเนี่ยเป็นตัวอย่างหนึ่งคือ การทำบุญแล้วก็คือต้องทำเหตุก่อนนึกออกไหมทำบุญแล้วอธิษฐานนะฮะอธิษฐานบารมีตัวนี้แหละจะเป็นเหตุเป็นปัจจัยทำให้เรา ได้สมปรารถนาณตรงนั้นนะครับอย่างตัวอย่างหนึ่งก็คืออย่างของพระศิวลีเหมือนกันพระศิวลีก็ถวายน้ำผึ้งใช่ไหมท่านพอถวายน้ำผึ้งเสร็จปุ๊บเนี่ยท่านก็อธิษฐานว่าขอให้ทานบารมีนี้เนี่ยขอให้จงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้าเนี่ยเป็นผู้มีทรัพย์มากด้วยเถิดเนี่ยเห็นไหมพอท่านอธิษฐานลักษณะแบบเนี้ย ด้วยผลบุญที่ทำบุญกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไว้เนี่ยบุญนั้นพอเวลามันให้ผลเนี่ยโอ้โหท่านไปที่ไหนนะครับก็ มีทรัพย์มากโอ้โหเจริญรุ่งเรืองไปใน ทุกที่ทุกแห่งทุกหน ไม่มีคำว่าอดไม่มีคำว่าอยากเลยนะฮะอย่างพระอนุรุทธะนะฮะท่านก็เคยอธิษฐานไว้นะฮะท่านก็สร้างเจดีย์ใช่ไหมแล้วท่านก็อธิษฐานว่าขอให้เป็นผู้มีหูทิพตาทิพย์ นะฮะเนี่ยก็ได้สมปรารถนาของตัวเองตอนสมัยท่านเป็นเจ้าชายนะท่านก็ เป็นคนมีบุญมากอะสร้างบุญมาดีนะฮะท่านก็เคยอธิษฐานทำบุญเสร็จปุ๊บท่านก็อธิษฐานว่าขอให้คำว่าไม่มีเนี่ยจงอย่าเกิดขึ้นกับข้าพเจ้าเลยนี่เห็นไหม เวลาแม่เอาขนมมาให้เนี่ยถวายด้วย เปล่าๆนี่คือแบบเทวดาเอาขนมมาใส่อะไรเงี้ยนึกออกไหมขนมไม่มีขนมไม่มีเคยได้ยินไหม <laughs> นี่อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับเป็นตัวอย่างหนึ่งทั้งพระราหุลเองแม้กระทั่งพระพุทธเจ้าของเราเป็นพระโพธิสัตว์เนี่ยท่านก็เรียกว่าอะไรฮะ เป็นตัวอย่างในการอธิษฐานบารมีนะครับพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยเวลาตอนที่ท่านอธิษฐานเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านก็อธิษฐานว่าขอบุญนี้เนี่ย นะฮะขอให้เป็นเหตุที่ทำให้เราได้บรรลุธรรมในอนาคต พาสัตว์โลกได้พ้นทุกข์เนี่ยเห็นไหมท่านก็อธิษฐานเหมือนกันไม่ใช่ว่าไม่อธิษฐานเลย เนี่ยหรอไหมหากบุญที่ข้าพเจ้าได้สะสมมาไว้ดีแล้วนั้นเนี่ยขอให้บุญนี้ ขอให้เกิดปาฏิหาริย์ตืดๆๆด้วยเถิดอะไรเงี้ยก็มีนะครับ มีหลายอย่างมากที่เป็นเรื่องของอธิษฐานบารมีนะครับอธิษฐานบารมีเนี่ยไม่ใช่ว่า บางคนจะมีความเข้าใจผิดว่าเราเรียกว่าอะไรฮะ เราขอแล้วเราถึงจะได้แต่จริงๆเนี่ยในศาสนาพุทธหรือในคัมภีร์พุทธของเราเนี่ย การขอมันไม่มี เพราะไม่มีใครดลบันดาลให้ใครได้ ถ้า การขอนั้นดลบันดาลได้ นะฮะ มันคงจะไม่มีใครเสื่อมจากอะไรเลยโอเคไหม สมมติเราไปขอเทพนะฮะเทพท่านก็มีความทุกข์เหมือนเราโอเคไหม ท่านจะดลบันดาลอะไรให้เราได้โอเคไหม เทพนั้นก็มีมิจฉาทิฏฐิเหมือนกันมิจฉาทิฏฐิแปลว่าท่านคิดว่าตัวท่านนั้นน่ะดลบันดาลให้กับผู้คนได้ มันดลบันดาลไม่ได้เห็นภาพไหมแต่ช่วยเหลือเป็นครั้งเป็นคราวเทวดาช่วยเหลือเป็นครั้งเป็นคราวอ่ะได้ด้วยบุญญาฤทธิ์ของท่านอะไรเงี้ยที่ท่านสร้างบารมีมาสมมติว่า เรา ศรัทธาอะไรดีฮะ ศรัทธาพระพิฆเนศสมมตินะเราศรัทธาพระพิฆเนศเราก็ต้องรู้ว่าอ๋อพระพิฆเนศเนี่ยท่านน่าจะสร้างบารมีมาดีนะให้ทานมาดีรักษาศีลมาดีนะ โอเคปะอุ้ยเราก็นับถือท่านด้วยความ บูชาท่านด้วยวิธีการอย่างเช่นท่านเป็นคนที่ทำบุญมาดี โอเคไหมท่านรักษาศีลดีท่านเป็นผู้ที่มีทรัพย์มากเห็นไหมท่านก็พระพิฆเนศท่านก็แบบเก่งเรื่องนี้ใช่ไหมเราก็ไปดูประวัตินิดนึงท่านอาจจะเป็นคนที่แบบรักษาศีลดีให้ทานมีความเมตตามีความกรุณามีความมุทิตา มีคนจิตใจดีเห็นไหมพอเห็นท่านปุ๊บ เวลาจะระลึกถึงท่านให้ระลึกถึงคุณงามความดีของท่านเวลาเรารับถึงคุณงามความดีของท่านเราก็จะมีจิตใจ นะฮะแก้วกล้านะฮะแล้วเอาท่านเป็นแบบอย่างพอเอาท่านเป็นแบบอย่างปุ๊บเนี่ย นะฮะสิ่งต่างๆเนี่ยมันก็จะมานะฮะโดยที่เราไม่ต้องไปขอนะเพราะถ้าขอเนี่ยมันไม่ได้อยู่แล้วถ้าตามคัมภีร์พุทธเนี่ยคือ ท่านเองก็ดลบันดาลไม่ได้เหมือนกันแต่ท่านอาจจะช่วยเป็นครั้งเป็นคราวได้เทวดาก็ช่วยได้ถ้าเราบอกโอเคไหม ท้าวเวสสุวรรณนะครับท้าวเวสสุวรรณบางคนก็จะไปขอ นู่นนั่นนี่นะครับลืมไปว่าพระ ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยท่านเป็นพระอริยบุคคล คือดลบันดาลไม่ได้แล้ว <laughs> นะครับคือไปขอท่านในผิดวิสัยละ เพราะพระอริยบุคคลเนี่ยท่านจะเหมือนแน่วแน่ แน่วแน่ในพระรัตนตรัยแล้วพอแน่วแน่ปุ๊บเนี่ย ก็จะไม่ทำอะไรที่มันผิดศีลผิดธรรมนะฮะ เรียบร้อยนะฮะไม่ได้ก็ศึกษาด้วยหนึ่งนะครับอย่างท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเวลาเราไปกราบท่านหรือเราไปขอพรท่านเนี่ย ถ้าสมมติเราไปขอด้วยวิธีการขอให้ข้าพเจ้าถูกหวยเนี่ยอาจจะไม่ถูกนะฮะ <laughs> แต่ถ้าสมมติแบบเราไปทำบุญถวายสังฆทานมา ไปแบบร่วมสร้างเจดีย์มานะฮะสาธุขอให้บุญนี้เนี่ย ที่ข้าพเจ้าได้สร้างบุญที่ยิ่งใหญ่ในพุทธศาสนาเนี่ยข้าพเจ้าขอยกบุญนี้เนี่ยให้พระองค์ด้วยขอให้พระองค์เนี่ยได้บุญนี้พร้อมบริวารอะไรเงี้ยนึกออกไหมขอให้ท่านเนี่ยได้ผลบุญและบุญนี้อนุโมทนาบุญกับข้าพเจ้าด้วยเถิด นะพอเส้นด้วยบุญปุ๊บใช่ไหมก็ค่อยขอนะหากท่านเมตตาขอให้ข้าพเจ้าได้นู่นนี่ ว่ากันไปอาจจะได้อยู่เป็นกลอุบายแต่ได้ไม่ได้ในอีกเรื่องนึงนะอาจจะอยู่ที่บุญแล้วด้วยหรือท่านอาจจะช่วยหรือไม่ช่วยแถวๆเนี้ยนึกออกไหมฮะนี่เป็นวิธีการอธิษฐานบารมี อันนี้เหมือนกับเรียกว่าบอกเคล็ดลับในการที่จะอธิษฐานบารมีนะครับสร้างปัญญาบารมีสร้างขันติบารมีสร้างความเพียรบารมีนึกออกไหมฮะ สร้าง ทานบารมีนะครับคือทุกอย่างมันจะต้องเกิดจากอะไรครับเกิดจากเหตุแล้วก็เกิดจากปัจจัยก่อน นะครับมันถึงจะสามารถเกิดการ ได้ผลตรงนั้นไม่ใช่ว่าผลมันลอยมาดีๆนะครับอย่างเวลาเราเห็นใครสักคนถูกหวยรวย นะฮะขึ้นมาแบบฟุกๆอะไรเงี้ยหรือบางคนเกิดมาในตระกูลรวยมันไม่ได้แปลว่าเขาโชคดีที่จะเกิดมาในตระกูลรวยมันไม่ใช่โชคของเขามันเป็นเหตุของเขาที่เขาทำมาในอดีตเขาจึงได้ผลแบบนั้น เห็นไหมเขาถูกหวย6ล้าน60ล้านนะอย่างในข่าวบางคนถูกหวยเป็นพันๆล้านเห็นไหม มันก็คือบุญที่เขาได้เคยทำมาในอดีตนั่นเอง นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยในโลกใบนี้เนี่ยถ้าจะว่าไปแล้วตามคัมภีร์พุทธเนี่ยไม่มีอะไรเลยที่เป็นเรื่องบังเอิญ <laughs> นะไม่มีอะไรเลยเป็นเรื่องบังเอิญเพราะทุกอย่างเนี่ยล้วนแล้วเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่สอดรับกันไม่ขัดแย้งกันทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับตั้งแต่เรื่องราวของพระราหุลเนาะที่ผมเล่าให้ฟังนู่นนั่นนี่อะไรต่างๆนะครับให้ฟัง ก็ลองเอาไป พิจารณาดูว่า สมควรไหมนะฮะสมควรไหมที่จะขอนะฮะหรือเราควรจะต้องขยันสร้างบุญ <laughs> ขยันทำบุญแต่ว่าทำกุศลนะครับให้มันเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ได้ชื่อว่าเป็นพุทธมามกะของพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ยก็ ขยันนะครับสร้างเหตุสร้างปัจจัยให้ถูกต้องเข้าใจนะครับในสิ่งที่เราได้ลงมือทำนะครับได้ให้ทานได้ให้ สละทรัพย์ที่เราได้สร้างบารมีขึ้นมานั่นเองนะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ episode นี้ ใครมีคำถามนะก็คอมเมนต์ไว้ที่คลิปด้านล่างนี้ได้นะครับมีโอกาสเดี๋ยวมาตอบคำถามให้ด้วยละกันเนาะนะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยละกันเนาะนะครับข้อมูลอาจจะ จำถูกบ้างไม่ถูกบ้างนะครับแต่ว่า สาระสำคัญก็คืออยากให้เข้าใจเรื่องอธิษฐานบารมีนี่แหละนะครับแล้วก็หลักการการทำบุญอย่างถูกต้องแล้วค่อยอธิษฐานบารมีถึงจะเกิดขึ้นนั่นเองนะครับนั่นคือ point ของเราในวันนี้นั่นเองนะครับผม เจอกันครับสวัสดีครับ